สวัสดีครับกลับมาพบกับปอยนิยายคดีฆาตกรรมนะครับซึ่งเป็นบ้านวิกลคนประหลาด อี พี ที่สี่นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันในทุกๆ อี พี นะครับโดยที่ทุกๆ อี พี เนี่ยอย่างที่ได้เล่าไปนะมันจะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ อี พี นี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ลงช้าไปหนึ่งวันปกติเราจะลงกันทุกๆวันพฤหัสเนาะวันนี้เนี่ยวันศุกร์ก็พยายามที่จะรีบลงให้ทันนะครับช่วงนี้งานยุ่งนิดหน่อยซึ่งต้องเกริ่นถึง อี พี ที่แล้วก่อนนะครับว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องราวว่าอุเกสึนะครับได้นำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านหลังที่ไซตามะกับบ้านหลังที่โตเกียวนะครับซึ่งเป็นแบบแปลนของทั้งสองหลังเนี่ยเอาไปพูดคุยกับคุริฮาระที่บ้านแล้วก็ตัดจบไปที่ตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อนะครับว่าที่แบบแปลนบ้านของหลังไซตามะหรือบ้านหลังที่มีบ้านห้องสามเหลี่ยมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและคุริฮาระเนี่ยเขาสันนิษฐานอะไรยังไงกันบ้างใน อี พี นี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปในวันนี้กันเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญเนี่ยใครที่เข้ามาฟังกันใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไดมอนด์เนี่ยลงคลิปที่สนุกๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยครับเริ่มเรื่องมานะครับก็คืออูเกสึเนี่ยเข้าไปหาคุริฮาระที่บ้านนะแล้วก็ไปปรึกษาว่าเธอเนี่ยได้แบบแปลนบ้านหลังที่ไซตามะมาแบบนี้นะคุณคิดเห็นอะไรยังไงบ้างคุริฮาระเนี่ยก็เลยได้บอกว่าห้องสามเหลี่ยมนี้นะครับก็คือห้องตามรูปที่ขึ้นมานี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาทีหลังนะดูจากหน้าต่างบานคู่ที่ไดมอนด์วงไว้เห็นไหมครับจะมีวงสองวงนะวงใหญ่ก็คือวงห้องสามเหลี่ยมที่เป็นห้องถูกสร้างขึ้นมาทีหลังส่วนวงเล็กที่เป็นวงตรงหน้าต่างบานเปิดคู่ออกสีแดงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนั่นแหละครับคือหน้าต่างบานคู่ที่คุริฮาระเนี่ยเขาบอกว่าดูมาจากตรงหน้าต่างบานนี้นี่เองปกตินะครับถ้ามีห้องออกมาแบบนี้เนี่ยแล้วห้องมันมีพื้นที่แค่นี้นะครับไม่น่าจะเป็นห้องแบบบานเปิดออกคู่อย่างนี้นะเพราะเวลาที่มันเปิดออกปุ๊บใช่ไหมมันทำให้มันเต็มพื้นที่เกะกะห้องอีกอย่างหนึ่งการที่จะใช้ห้องหน้าต่างเปิดบานคู่แบบนี้เนี่ยเวลาที่ทุกคนเปิดหน้าต่างบานคู่ออกสังเกตไหมครับลองดูจากบ้านตัวเองนะเปิดออกเพื่อที่จะต้องการให้ลมเข้าเยอะๆแสงเข้ามาภายในห้องเยอะๆถูกไหมครับแต่ทีนี้คือมันดันกลายมาเป็นว่าพอเปิดหน้าต่างบานคู่ออกปุ๊บเกะกะห้องละหนึ่งอ่ะอันที่สองคือมันไปติดกับผนังของห้องสามเหลี่ยมเห็นไหมครับที่ห้องมันจะสามเหลี่ยมมาปุ๊บแล้วก็มีหน้าต่างเปิดออกงี้เนี่ยมันไปติดตรงหน้าต่างนั้นทำให้มันไม่มีแสงเข้าแล้วก็ไม่มีลมเข้าอีกด้วยคุริฮาระเนี่ยก็เลยสันนิษฐานนะครับว่าห้องสามเหลี่ยมนี้แสดงว่าจะต้องสร้างขึ้นมาในภายหลังเพราะว่าถ้าเราลองตัดห้องสามเหลี่ยมนี้ออกนะครับตามภาพนี้เลยเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าหน้าต่างบานคู่นี้เนี่ยจะดูไม่ผิดปกติขึ้นมาทันทีเลยมันจะดูว่าโอเคมันควรที่จะอยู่ตรงนี้แหละถูกแล้วเพราะเปิดมาก็เป็นห้องนั่งเล่นถูกไหมครับอากาศถ่ายเทเข้ามาในห้องนั่งเล่นทำให้มีลมมีอากาศมีแสงแดดอะไรพอ แต่พอมีห้องสามเหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บมันทำให้เหมือนกับว่ามันน่าจะต้องเป็นการที่สร้างขึ้นมาภายหลังด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเนี่ยคุริฮาระนะครับเขาสันนิษฐานไปแล้วล่ะว่าอ่ะโอเคห้องนี้เนี่ยน่าจะต้องสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเขาจึงได้ไปดูที่แบบแปลนของบ้านหลังนี้นะครับก่อนที่จะมีการก่อนที่จะมีการต่อเติมห้องสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาว่ามันมีหน้าตาเป็นอะไรยังไงนะซึ่งนี่นะครับก็คือแบบแปลนบ้านในตอนแรกนะจะเห็นว่าพื้นที่ที่ดินของบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมคางหมูนะครับแล้วก็จะมีบ้านเนี่ยจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับส่วนที่เป็นละเลงสีฟ้าๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่สวนของบ้านหลังนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้แต่คุริฮาระเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเจ้าของบ้านเขาไม่สร้างให้มันเป็นสี่เหลี่ยมล่ะไอ้ตรงห้องที่เป็นห้องสามเหลี่ยมถูกไหมครับถ้าสร้างออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยการที่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับวิธีการสร้างง่ายกว่าพื้นที่ใช้สอยในห้องมากกว่าเสียอย่างเดียวคือพื้นที่ใช้สอยของสวนจะน้อยลงนะครับเนี่ยตามภาพเลยเห็นไหมว่าพอถ้าสร้างออกมาเป็นห้องสี่เหลี่ยมปุ๊บอ่ะพื้นที่ใช้สอยของสวนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะถูกตัดออกเหลือเป็นสองส่วนเขาก็บอกว่าก็ไม่น่าเป็นอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ใช้งานพื้นที่ใช้สอยภายในห้องเนี่ยมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมนะครับมันจะทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในห้องเนี่ยเหลือน้อยลงตามรูปแรกที่น้ำมันเคยขึ้นให้กับทุกคนดูนะว่าเห็นไหมว่าพอมีหน้าต่างบานคู่เปิดออกปุ๊บมันก็เต็มพื้นที่ห้องแล้วไม่สามารถใช้อะไรได้ข้อดีอย่างเดียวของมันคือมีพื้นที่ของสวนเนี่ยมากขึ้นอ่ะทุกคนมาดูรูปต่อมาเลยทุกคนจะเห็นไหมว่าพื้นที่ใช้สอยของสวนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าแบบแรกนะครับที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมอ่ะพอเป็นห้องสามเหลี่ยมปุ๊บพื้นที่ใช้สอยของสวนเนี่ยจะเยอะขึ้นเพียงแต่ว่าแบบแปลนของบ้านหลังนี้เนี่ยทำให้ไม่สามารถใช้งานสวนได้นะครับเพราะว่าการจะใช้งานสวนเนี่ยจะต้องเดินเข้าจากประตูหน้าเท่านั้นเนี่ยที่วงไว้อันใหญ่อยู่ด้านบนสุดเห็นไหมครับแล้วก็เดินมาตามลูกศรผ่านช่องที่เป็นห้องสามเหลี่ยมแล้วเข้ามายังสวนที่มันไม่สามารถใช้งานห้องนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เพราะว่ามันจะต้องไปเดินอ้อมไกลเท่านั้นนะแต่ซอกตรงพื้นที่ด้านข้างห้องสามเหลี่ยมเนี่ยมีพื้นที่กว้างเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถเดินผ่านได้นอกจากเด็กนะครับคุริฮาระเนี่ยเขาจึงสันนิษฐานนะครับว่าบางทีตรงพื้นที่สวนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะใช้พื้นที่ใช้สอยด้านบนแต่พวกเขาเนี่ยอาจจะสร้างห้องใต้ดินไว้ด้านล่างของสวนนั้นก็เป็นไปได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีโรงรถสำหรับการขนศพไปทิ้งดังนั้นห้องใต้ดินที่อยู่ใต้สวนนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่สำหรับใช้ในการกำจัดศพหรือเก็บศพไว้ใต้นั้นซึ่งทางเข้าของห้องใต้ดินเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการเข้าจากพื้นที่ว่างตรงห้องแต่งตัวตามรูปนี้เห็นไหมครับที่วงเอาไว้ด้านขวาสุดอ่ะเข้าจากพื้นที่ว่างนี้แล้วก็มีทางลับอะไรสักอย่างแหละเข้าไปทางบ้านใต้ของสวนนี้แล้วก็ไปใช้งานอะไรตรงนั้นทำให้ไม่มีใครนะครับมองเห็นในตอนที่กำจัดศพเหมือนกับบ้านที่โตเกียวที่กำจัดศพด้วยการเอาศพเนี่ยขึ้นไปบนท้ายรถในโรงรถด้วยทางลับนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาสันนิษฐานได้แบบโอ้โห คือคิดได้ยังไงนะ เพราะว่าไอการที่เราจะมีพื้นที่ใช้สอยตรงสามเหลี่ยมหรือเป็นสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครคาดคิดถึงอะไรแบบนี้เลยนะ สันนิษฐานเดาไปจนถึงขั้นที่ว่าเป็นห้องใต้ดิน ซึ่งจริงๆแล้วพอเราลองคิดตามหรือนึกภาพตามก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ เพราะห้องสามเหลี่ยมไม่สามารถที่จะใช้งานพื้นที่ใช้สอยอะไรได้เยอะจริงๆ แถมยังเรื่องการที่สวนไม่สามารถจะเดินเข้าไปได้อีกด้วย ดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าคุริฮาระทำไมถึงเดาว่าพื้นที่ใต้สวนนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นไปได้ แล้วเขายังบอกอีกนะครับว่ามันยังมีข้อแตกต่างระหว่างบ้านที่โตเกียวกับบ้านที่ไซตามะนะครับอยู่ประมาณ สองสาม ข้อแหละ เรื่องแรกก็คือหน้าต่างนะครับ หน้าต่างของบ้านที่โตเกียวเนี่ยมีเยอะมากๆเลย สิบ กว่าบานจำได้ไหมครับ เหมือนกับประมาณว่าเชื้อเชิญให้คนเนี่ยมองเข้ามาในบ้านหลังนี้นะ แต่บ้านที่ไซตามะเนี่ยแทบจะไม่มีหน้าต่างเลยซะด้วยซ้ำแล้วมาอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของประตูของห้องเด็กนะบ้านที่โตเกียวเนี่ยมีประตูห้องเด็กนะครับสองชั้นจำได้ไหมครับ เปิดประตูเข้ามาจากห้องพ่อแม่แล้วก็จะมีห้องพักห้องนึงแล้วก็เปิดประตูเข้าไปอีกห้องนึงแล้วก็จะเจอกับห้องเด็ก ส่วนบ้านที่ไซตามะเนี่ยเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เจอห้องเด็กได้เลย ตรงนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องเตียงของพ่อแม่นะครับ ห้องพ่อแม่ที่บ้านไซตามะเนี่ยเป็นเตียงเดี่ยวแยกกันนอนนะครับ ส่วนบ้านที่โตเกียวเนี่ยเป็นเตียงใหญ่นอนด้วยกัน ซึ่งเขาเนี่ยก็แปลกใจว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องแยกกันนอนแล้วเดี๋ยวพอย้ายมาที่โตเกียวก็มานอนด้วยกัน น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง และนี่ก็คือสามข้อแตกต่างระหว่างบ้านโตเกียวกับบ้านที่ไซตามะนะครับ ซึ่งอูเกสึเนี่ยพอได้คุยกับคุริฮาระเสร็จก็ได้แยกย้ายกันกลับนะ แล้วก็ได้ส่งอีเมลไปหามิยาเอะซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตที่เล่าไปใน อี พี ที่แล้วนะครับว่าเธอเนี่ยสรุปประเด็นทั้งหมดที่ไปคุยกับคุริฮาระมาว่าข้อแรกเนี่ยห้องสามเหลี่ยมนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ข้อที่สองนะครับด้านล่างของสวนเนี่ยอาจจะเคยเป็นห้องใต้ดินสำหรับการเก็บศพมาก่อน และข้อที่สามก็คือความแตกต่างระหว่างบ้านที่ไซตามะกับบ้านที่โตเกียวนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็คือมิยาเอะและอูเกสึเนี่ยจึงได้นัดกันนะครับเพื่อที่จะไปดูบ้านจริงๆที่โตเกียวนะครับไปดูสถานที่จริงกันหน่อยซิว่ามันมีอะไรบ้างที่นั่นและหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงเมื่อทั้งคู่ไปถึงนะครับอูเกสึเนี่ยก็เลยทำทีเป็นว่ามาซื้อบ้านหลังนี้นะครับเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยประกาศขายอยู่แล้วหน้าบ้านแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของบ้านหลังนี้นะครับว่าบ้านนี้เนี่ยครอบครัวที่เคยอยู่มาเป็นอะไรยังไงเธอจึงได้ทราบนะครับว่าครอบครัวเก่าของบ้านหลังนี้เนี่ยชื่อว่าคุณคาตาบูจินะครับโดยที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกอย่างที่ทราบกันมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็ครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากเลยมีลูกอยู่คนนึงนะครับชื่อว่าฮิโรโตะก็คือลูกของบ้านหลังนี้นี่เองฮิโรโตะตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเนี่ยอายุประมาณแค่ขวบกว่าๆเท่านั้นเองเพื่อนบ้านเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ครอบครัวนี้จะย้ายออกไปนะครับได้มีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องนึงก็คือ ในตอนกลางดึกของคืนวันหนึ่งนะครับเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยเขาได้ไปเข้าห้องน้ำนะครับในกลางดึกคืนนั้นแล้วปรากฏว่าห้องน้ำของเขาเนี่ยมันสามารถมองเห็นบ้านคาตาบุจิได้พอดีแล้วในตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นั่นเองก็ได้มองเห็นว่าในบ้านคาตาบุจิเนี่ยมีเด็กประหลาดอยู่คนนึงนะครับลักษณะผิวขาวซีดยืนอยู่ตรงหน้าต่างในบ้านของห้องพ่อแม่นะครับเพื่อนบ้านคนนั้นเนี่ยได้บอกว่าเขาไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นมาก่อนตั้งแต่ที่บ้านคาตาบุจิย้ายมาที่นี่นะครับเด็กคนนี้เขาไม่เคยเห็นหน้าตามาอย่างแน่นอนเลยเขายืนยันเสียงแข็งเลยนะว่าไม่เคยเห็นแน่ๆและหลังจากค่ำคืนวันนั้นนะครับผ่านไปได้ไม่นานเนี่ยบ้านคาตาบุจิก็ได้ย้ายออกไปกระทันหันทันทีอูเคสึนะครับพอได้รับเรื่องราวพวกนี้อะไรมาก็เลยกลับมาบ้านนะแล้วก็ได้โทรไปหาคุริฮาระใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เล่าให้กับคุริฮาระฟังทั้งหมดเลยนะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างเรื่องครอบครัวคาตาบุจิเรื่องฮิโรโตะลูกชายของบ้านหลังนี้และเรื่องเด็กประหลาดนะครับซึ่งเป็นเด็กผิวขาวที่เพื่อนบ้านไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏว่าคุริฮาระเนี่ยดันบอกกับอูเกสึว่าเขาเนี่ยปฏิปต่อเรื่องราวอะไรทั้งหมดระหว่างบ้านไซตามะกับบ้านโตเกียวได้แล้วซึ่งเพื่อนๆนะครับจะต้องไปติดตามต่อใน อี พี ห้า นะครับบอกได้เลยว่าเข้มข้นขึ้นทุกตอนทุกตอนจริงๆทุกๆตอนเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ชวนให้เราเนี่ยขบคิดและสงสัยเป็นอย่างมากเลยแถมยังมีเรื่องราวที่แบบ มันมีอะไรแบบนี้จริงๆด้วยเหรอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องที่เมื่อกี้เล่าใช่ไหมครับมีห้องลับที่อยู่ใต้สวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมากเลยแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะต้องไปฟังกันต่อนะครับว่าเรื่องราวที่นายคุริฮาระเนี่ยสันนิษฐานเกี่ยวกับเด็กประหลาดในบ้านหลังนั้นและฮิโรโตะคนนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เราจะต้องไปฟังกันต่อใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อนๆที่ฟังแล้วชอบมากๆก็กดแชร์กันด้วยนะครับส่วนใครที่ฟังมาจนถึง อี พี สี่ แล้วยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เดมอนเนี่ยลงคลิป อี พี ใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยมันจะได้แจ้งเตือนติ้งๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดมอนต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับจะพยายามไม่ลงให้เลทสำหรับวันนี้เนี่ยเดมอนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ